วันนี้ที่เอามาให้ดูกันก็เป็นพระ บางขุนพรหมนะครับพิมพ์ฐานคู่นะครับกรุใหม่นะครับ นะฮะเนี่ยตรงจะเห็นกรุใหม่เนี่ยครับอันนี้คือคราบกรุ ผมจะซูมให้ดูอันนี้คือคราบกรุนะครับ คราบกรุจะเป็นลักษณะสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับเกาะโดยรอบองค์แบบนี้นะครับ ถ้ากรุใหม่มากๆมันก็จะเยอะหน่อยนะครับถ้ากรุใหม่แบบว่า เขาเรียกกรุใหม่น้อยๆไม่ถึงว่าอาจจะออกมาก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีคราบกรุน้อยนะครับคราบกรุเนี่ย เขาคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากตอนที่ กรุงเทพน้ำท่วมในสมัยนั้นนะครับประมาณสัก 2-3 ครั้งนะครับพระเนี่ยวางอยู่ในเจดีย์นะครับแล้วก็ มันก็เหมือนน้ำท่วมปี58นะครับสูงประมาณ2เมตรอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ทำให้มี สิ่งปฏิกูลสิ่งที่สกปรกทั้งหลายหรือว่าจะเป็นคราบดินคราบอะไรต่างๆแล้วแต่นะครับ ไปปกคลุมอยู่ที่องค์พระนะครับหรืออาจจะเกิดจากเนื้อพระที่โดนแช่น้ำนานๆนะครับก็เลยเกิดเป็นออกไซด์ ของปูนนะครับ งอกขึ้นมานะครับ คราบกรุนี้ก็ สามารถทำให้เรา แยก พระเก๊แท้ได้ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็จะเหมือนกับเหรียญพระเหรียญที่เราดู ขอบเหรียญกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของคราบกรุใหม่นะครับ ถามว่าคราบกรุเก๊เหมือนไหมทำเหมือนไหมผมว่ามันก็ยังไม่เหมือนสักทีเดียวนะครับถ้าเคยเห็นของแท้นะครับ คราบกรุเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นวันเดียวออกมาเป็นก้อนแบบนี้อาจจะเกิดจากการสะสมนะครับมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นคราบกรุของบางขุนพรหมพระแท้ๆเนี่ย มันจะไม่ทึบแสง มันจะมองเห็นเหมือนมีมวลสารอยู่ข้างใน นะครับก็คือจะมีจุดดำๆนะครับแล้วก็จะมี เป็นลักษณะคล้ายๆอิฐแดงนะครับอาจจะเป็น วัสดุในเจดีย์เขานะครับแล้วก็ กระเทาะนะครับมาแตกแล้วก็มาหล่นมาอยู่ในคราบกรุผสมกันมาปนอยู่อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะลองหาให้ดูนะครับคราบกรุ อันนี้คือคราบกรุแท้นะครับ พระองค์นี้มีซ่อมมานะครับคราวนี้เราก็ลองจะแยกได้อย่างเงี้ยครับอันนี้คือคราบกรุที่ทำขึ้นมา พอเห็นแบบนี้เราจะรู้เลยว่ามันไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเราเห็นแต่อย่างนี้แล้วก็คราบกรุน้ำตาลนะครับเหมือนกันนะครับ คราบกรุบางขุนพรหมเนี่ย ผมเคยลองสะกิดนะครับไม่ออกนะครับต้องใช้หัวกรอเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าเอาครีมไป บี้แล้วก็จะหลุดออกมานะครับเพราะว่า มันเกาะอยู่อย่างแข็งแรงมากนะครับแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ถ้าคราบกรุออกก็จะดึงเนื้อพระออกมาได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า แทบจะเกาะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็คราบกรุเนี่ย มันก็จะไม่ได้สีน้ำตาลทีเดียวนะครับจากที่เห็นนะครับจะมีเข้มมีอ่อนนะครับ ลักษณะคล้ายๆสีคล้ายๆดินนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ดินนะครับอาจจะเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในเจดีย์ในยุคนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกนะครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ พระบางขุนพรหมเนี่ยขั้นที่หนึ่งเวลาเราดูนะครับก็ จะมีความคมมากๆเลยนะครับ หยิบให้ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ พระเนี่ยจะมีความคมมีมิตินะครับ คมในที่นี้ลองดูซุ้มนะครับ จะยกค่อนข้างเยอะพระไม่แท้ ถ้าเกิดถอดพิมพ์จากพระแท้มันก็จะต้องตื้นกว่าตามหลักการอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแกะพิมพ์ขึ้นใหม่ แม่พิมพ์ก็อาจจะ ผิดเพี้ยนนะครับไม่เหมือนสักทีเดียวนะครับแต่ว่ามีความลึก เพราะฉะนั้นการจดจำแม่พิมพ์เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับการจดจำแม่พิมพ์หมายถึงว่าถ้าเราตีสเกล ในองค์พระสัก เป็นสเกลเนี่ยพระ10องค์100องค์เนี่ยแทบจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันหมดนะครับ คราวนี้เราก็มาไล่ดู ลักษณะ พิมพ์ทรงของ ฐานคู่เนี่ยเขาก็จะมีขอบแม่พิมพ์นี้เขาเรียกขอบแม่พิมพ์นะครับ เป็นขอบแม่พิมพ์บังคับพิมพ์นะครับของพระสมเด็จนะครับค่อนข้างจะมีชัดทั้ง4มุมนะครับพิมพ์ฐานคู่นะครับ แล้วก็ วงแขนนะครับผมให้ดูแบบชัดๆดีกว่า วงแขนเราจะเห็นเลยว่ามันมีความลึกนะครับแล้วก็ ในขณะที่พระไม่แท้เนี่ยส่วนใหญ่จะตื้นๆนะครับ เวลาดูรูปก็จะพอสังเกตได้นะครับว่ามันมีความลึกหรือมีความตื้นนะครับแล้วก็ องค์นี้เป็นพระที่เขากุใหม่นะครับก็คาบกุทิ้งก็จะเห็นร่องรอย นะครับจะลองเห็นร่องรอยมีดอยู่นะครับตรงนี้นะครับ อาจจะใช้หัวกรอนะครับ น่าจะเป็นหัวกรอนะครับแล้วก็เป็นรอยนะครับ หัวกรอที่ว่าก็เป็นหัวกรอแบบที่หมอฟันใช้กรอฟันเรานะครับแบบเดียวกันครับ แล้วก็ลองดูเนื้อนะครับมันจะ แกร่งแบบมากๆนะครับพระบางขุนพรหมเนี่ย พอจะเห็นนะครับที่สะท้อนผิวนะครับ มีความแกร่งแต่เปราะนะครับ ดูตรงขานะครับแทบจะแบบ เป็นกระเบื้องไปแล้วนะครับ แล้วก็ มาไล่ดูกัน มันก็จะมีพระซ่อมนะครับก็จะมีคราบเทียมคราบแท้อันเนี้ยจะเป็นคราบที่ ทำขึ้นมาในการซ่อมปกปิดร่องรอยนะครับฝั่งนี้นะครับถ้าเราไล่ดูนะครับ คราบแท้น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ จะเห็นได้นะครับอย่างเงี้ยมันก็จะต่างกันนะครับ ดูด้านข้าง ด้านข้างร้อยทั้งร้อยนะครับพระกี่องค์กี่องค์นะครับจะเป็นสีอย่างเงี้ยครับเหลืองๆแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีความ ยุบย่นเหี่ยวถลอกปอกเปิกนะครับ ตรงนี้คือลักษณะของเนื้อที่ ผ่านการโดนกอทิ้งนะครับคราบกรุทิ้งนะครับแล้วก็ ผ่านการใช้ก็จะมีลักษณะอมเหลืองแบบนี้นะครับ โดยมาก ทั้งนั้นนะครับก็จะมีสีเหลืองแบบนี้นะครับอมเหลืองแบบนี้นะครับ ดูตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ ก็จะมีลักษณะสีแบบคล้ายๆกันนะครับเป็นสีอมเหลืองๆแบบนี้นะครับอันนี้เป็นคราบกรุนะครับ นี่ในพร้าวนี้มีซ่อมก็จะมีทั้งคราบ ที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้คือคราบที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับปกปิดร่องรอยการซ่อมนะครับ ฝั่งนี้ก็ใช่นะครับ จะเห็นได้ว่าไม่เหมือนนะครับคราบกรุ บางขุนพรหมถ้าจะเป็นเนื้อเดียวนะครับแบบนี้ครับฝั่งนี้จะเป็นคราบแท้ก็ มันจะวาวๆแสงนิดๆนะครับแล้วก็จะมีความ เหมือนกับความฉ่ำในตัวเขานะครับคราบกรุ แล้วมันจะมีอิฐแดงๆอยู่เดี๋ยวผมหายดูอยู่ตรงไหน ลองดูตรงนี้นะครับ มันจะมีเหมือนคล้ายๆเม็ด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 อะไรอยู่ในเนื้อนะครับอย่างเงี้ยครับตรงเนี้ย อันนี้ครับมันจะมีก้อนอิฐอยู่ก้อนหนึ่ง ไออิฐแบบนี้มันน่าจะเกิดจากเศษที่เจดีย์นะครับแล้วก็ ปลิวมาอยู่ในผิวนะครับซึ่งมีทุกองค์นะครับหาคราบกรุดูยังไงก็ต้องมีนะครับ อันนี้เป็นคราบกรุที่เขาทำขึ้นมาปกปิดร่องรอยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีแค่ สีที่เหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อเกินจากพระอีกองค์หนึ่งมาติดนะครับ เป็นเอ็กซ์ตร้านะครับองค์นี้ ก็จะเห็นได้ว่ามีคราบเนี่ยครับระหว่างองค์ก็จะมีคราบกรุติดกันเพราะพระเนี่ยเขาวางซ้อนกันไว้นะครับ เนี่ยชิ้นนี้เป็นชิ้นจากองค์อื่นมา แล้วก็มาติดอยู่ในองค์นี้นะครับ ตอนเปิดกรุก็มีรูปอยู่นะครับว่าพระบางองค์ติดกันเป็นก้อนนะครับต้อง แสะออกมานะครับ เนี่ยครับจะเห็นได้ว่าเนื้อพระบางขุนพรหมนี่เป็นพระที่ค่อนข้างจะ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับมีความ แข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีความหนึบนุ่มมากๆนะครับ นี่คือชิ้นเนี้ยนะครับชิ้นเล็กๆเนี่ยเป็นพระอีกองค์หนึ่งนะครับมาติด โดยประสานกันอยู่โดยคราบกรุนะครับ จะเห็นคราบกรุอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้คือคราบกรุที่เป็นของดั้งเดิมนะครับ ก็จะมีเศษหินเศษอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าคราบกรุที่เป็นแบบประเภทดินทรายหินส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช่ของแท้เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีบ้างนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นก้อนๆแบบนั้นนะครับ ก็ พอจะได้ไอเดียบ้างนะครับก็ได้เห็นนะครับก็อาจจะ ทำให้เกิดไอเดียได้พอสมควรนะครับก็ ยังไงก็มีโอกาสก็ลองหาพระแท้ๆดูนะครับก็จะได้ สร้างจินตนาการนะครับในการศึกษาต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องนะครับ ไข่เหลืองๆเนี่ยก็จะเจอในพระสมเด็จบางขุนพรหมซะบ่อยๆนะครับ จุดนี้นะครับ นะครับไข่เหลืองๆแบบนี้มันจะเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นพระที่ผ่านการใช้มาด้วยนะครับ ความลึกคมของซุ้มนะครับมันลึกมันคมมากๆนะครับขอบสี่ฝั่งก็ได้เห็นติดชัดกับหมดนะครับแล้วก็ ที่เหลือก็จะต้องจดจำพิมพ์นะครับว่ารูปทรงของซุ้มไปทางไหนนะครับ ระยะห่างระหว่าง เขาเรียกช่องไฟนะครับระหว่างองค์พระฐานอะไรเงี้ยครับอันนี้คือจุดสำคัญในการที่จะจดจำแม่พิมพ์นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น เรื่องของเนื้อหานะครับ นี่จะเป็นคราบกรุนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสก็จะเอาภาพให้ดูนะครับนี่ก็ <coughs> เป็นองค์ครูได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ถือว่า มีความคมชัดของแม่พิมพ์แล้วก็เป็นพระที่ยัง อยู่ในเกณฑ์ดูง่ายอยู่นะครับตรงนี้ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันนะครับ ในเพจอ้วนรังสิตท่าพระจันทร์นะครับก็เข้ามาดูแล้วกันมันจะมี หลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้ดูนะครับเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับขอบคุณมากครับ